สวัสดีครับพบกับผมนะครับมิสเตอร์ Mua Mark นะครับวันนี้ Mua Mark นะครับจะพาคุณไปจุดชมวิวเสม็ดนางชีนะครับตำบลเคียงคลองเคียน <laughs> นะครับแล้วก็มันอยู่ในช่วงของภาคใต้นะครับเดินทางนะครับต้องบอกนะครับจากบ้านของ Mua Mark ที่อยู่โชคชัย4ไกลมากถึง818กิโลเมตรนะครับเหลือคือ10ชั่วโมง55นาทีถ้าไม่ว่างงานจริงๆอย่าได้คิดไปนะครับเพราะว่าคุณจะกลับมาทำงานไม่ทันนั่นเองครับผม แนะนำว่าระหว่างการเดินทางไปนะครับจะต้องมีในเรื่องของการแวะพักอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าระยะทางที่ไกลมากเนี่ยคนขับอาจเหนื่อยล้าได้รวมไปถึงเส้นทางด้านล่างทางภาคใต้นะครับจะมีฝนตกอยู่เป็นช่วงๆนะครับเพราะงั้นการเดินทางจะต้องมีการเช็คสุขภาพรถก่อนเดินทางทุกครั้งไปนะครับผม จากการเดินทางและแวะไปเรื่อยๆของ Mua Mark นะครับสุดท้าย Mua Mark ก็เดินทางมาถึงจุดชมวิวเสม็ดนางชีนะครับและตรงจุดนี้นะครับคือทางเข้านะครับซึ่งจะมีลานจอดรถและก็เวลาเราจะเดินขึ้นไปนะครับต้องมีค่าบริการการเดินด้วยนะครับก็คือถ้าเดินขึ้นไปเราจะเสีย30บาทแต่ถ้าเกิดว่าเรานั่งรถนะครับในการให้บริการของเขาเราจะเสียอยู่ที่ประมาณ90บาทนะครับอันนี้แอบบอกให้ฟังนะครับว่า Mua Mark แนะนำว่าให้คุณนั่งรถขึ้นไปนะครับถ้าคุณเดินไปแล้วก็คุณขาลากแน่นอนเดี๋ยว Mua Mark จะพาคุณไปดูเส้นทางนะครับถ้าเกิดคุณคิดผิดนิดเดียวชีวิตคุณอาจจะเปลี่ยนได้นะครับ เพราะว่าเส้นทางนะครับในการเดินขึ้นไปเนี่ยมันไม่ได้ง่ายที่คิดนะครับประมาณนะครับจากที่ Mua Mark เดาๆดูนะครับน่าจะกิโลนิดๆนะครับแต่เป็นกิโลที่เฉียงชันมากถึง45องศาขนาดรถขึ้นไปเนี่ยยังลำบากนะครับเพราะงั้นคนเดินไปไม่ต้องพูดถึงครับรับรองว่าขึ้นไปหมดแรงการกางเต็นท์พอดีแหละครับเนี่ย ในส่วนของค่าบริการในการขึ้นรถขึ้นไปนะครับเมื่อเราขึ้นแล้ว1รอบนะครับคือเราจ่ายไปแล้วเนี่ยเราสามารถประทับตาด้านบนได้นะครับเมื่อประทับแล้วเราจะขึ้นลงกี่รอบก็ได้นะครับ เพราะงั้นก็จะสะดวกเรามากๆเลยทีเดียวนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับระหว่างขึ้นตรงนี้เราจะเห็นนะว่ามันสูงมากๆเลยนะครับเพราะงั้นจุดชมวิวที่เราจะไปเนี่ยคือถือว่าเป็นจุดที่ดีที่สุดก็ว่าได้ในความคิดของ Mua Mark เลยทีเดียวเอาละครับระหว่างที่เราจะอธิบายต่อหลังจากนี้นะครับเราจะเห็นเลยครับว่าเวลาที่เราเดินทางขึ้นไปนะครับเราสามารถพักได้หลายๆแบบนะครับแบบที่1นะครับก็คือแบบเต็นท์2คนนะครับ450 มีเครื่องนอนให้2ชุดนะครับอันนี้ไม่รวมอาหารเช้านะครับหรือแบบอีกแบบนึงนะครับคือเต็นท์3คนนะครับ600นะครับมีเครื่องนอนให้3ชุดไม่รวมอาหารเช้านะครับถ้าเต็นท์ใหญ่เลยนะครับก็คือ 4-5 คนนะครับ 1,000 บาทมีเครื่องนอนให้4ชุดไม่รวมอาหารเช้านะครับแล้วก็ถ้าเป็นกระต๊อบหลังเล็กๆที่ Mua Mark จะไปพักด้วยเนี่ยก็700นะครับมีเครื่องนอน2ชุดนะครับนอนได้ 3-4 คนมีพัดลมให้นะครับมีมุ้งให้ห้องน้ำรวมนะฮะไม่รวมอาหารเช้านะครับแล้วก็บ้านพักขนาดใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับก็คือ 1,500 มีเครื่องนอน2ชุดนะครับมีห้องน้ำในตัวมีห้องพัดลมให้นอนได้ไม่เกิน3คนไม่รวมอาหารเช้านะครับแต่ถ้าเกิดง่ายสุดเอาเต็นท์มาเองครับ200บาทต่อหลังเท่านั้นเองครับ Mua Mark มาทั้งนอนเต็นท์แล้วก็นอนกระต๊อบนะฮะ <laughs> อันนี้คือจุดที่ถ่ายรูปกันมากที่สุดนะครับเราไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะบางคนก็บอกมันคือประตูสวรรค์นะครับเวลาขึ้นไปปุ๊บจะมองเห็นพระอาทิตย์นะครับได้สวยมากๆเลยนะครับแล้วไม่มีทิวทัศน์อื่นๆบดบังนะครับซึ่งตัวของจุดชมวิวเสม็ดนางชีนะครับได้รับความนิยมอย่างมากมายนะครับจากนักท่องเที่ยวนะครับเพราะงั้นเวลาจะขึ้นหรือจะเดินทางหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับวางแผนดีๆนะครับเพราะว่าคนเยอะมากๆเลยทีเดียวแต่แลกมาด้วยกับความคุ้มค่านะครับของวิวที่สวยงามมากๆนะครับรวมไปถึงเป็นจุดที่เรียกว่านักชมหรือนักท่องเที่ยวก็อยากจะมาดูเขานะครับแล้วก็ดูวิวทิวทัศน์ดูดาวในยามค่ำคืนอ๋อแล้วก็นี่ก็คือกระต๊อบนะครับที่ Mua Mark จะได้พักในคืนที่2นะครับแต่ว่าคืนแรกเนี่ย Mua Mark กางเต็นท์ไปก่อนนะครับ เห็นไหมครับว่าคนเข้ามาแล้วก็ถ่ายรูปในจุดต่างๆนะครับและได้เห็นวิวแบบเหมือนกับพาโนรามาเลยครับแบบ360 องศาเลยนะครับก็คือไม่มีในเรื่องของตัว อะไรก็แล้วแต่ที่บดบังทัศนียภาพนะครับด้านล่างนะครับจะมีคนเอารถเต็นท์มากางด้วยนะครับแล้วก็ทางฝั่งนี้ก็จะเป็นการกางเต็นท์นะครับและ Mua Mark ก็กำลังจะกางเต็นท์เพื่อพักตรงนี้ในยามค่ำคืน ใครบอกว่าในช่วงของ หน้าร้อนใช่ไหมจะไม่มีใครกางเต็นท์ไม่ใช่กับ Mua Mark เพราะงั้น Mua Mark จะกางเต็นท์ณบัด now ครับผมวันนี้เอาเกชัวมานะครับเพราะว่าเราเน้นในเรื่องของการเดินทางคงไม่สามารถเอาโคแมนมาได้นะครับเพราะงั้นเราจะเน้นแบบสบายๆนะครับ เพราะงั้นกางอย่างรวดเร็วครับเรากำลังจะพิสูจน์ว่าหน้าร้อนเองก็มีลม นะครับ ก็ไม่รู้คิดอะไรเหมือนกันนะครับว่ามีคนห้ามแล้วนะครับว่า อย่าไปเลยนี่มันหน้าร้อนนะเพราะงั้นเนี่ยควรที่จะไปแค่แบบท่องเที่ยวก็พอแล้วไม่ต้องไปกางเต็นท์หรอกมันลำบากเชื่อเถอะมันร้อน Mua Mark ก็ไม่ได้ฟังใครทั้งสิ้นนะครับเดินทางลงใต้ทันทีเลยพร้อมไปทั้งนี้นะครับเราเดินทางเข้ามาอย่างนี้แล้วเราก็ต้องมาพร้อมกับคำว่าครบสูตรนั่นก็คือทำอาหารครับแต่ว่า Mua Mark ไม่ได้วางแผนได้ไกลขนาดนั้นนะครับดังนั้นเลยเอาเตรียมแบบของครบบ้างไม่ครบบ้างซึ่งอย่างตอนนี้นะคือกำลังล้างปลาหมึกและหั่นปลาหมึกนะครับโดยไม่มีเขียงครับผม จะหั่นบนน่องตัวเองก็กระไรอยู่นะครับเพราะงั้นต้องอาศัยทักษะพิเศษในขณะเดียวกันนะครับไม่ได้เตรียมเครื่องปรุงอะไรมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยต้องใช้มาม่า2ห่อเพื่อมาทำต้มยำนี่แหละครับไม่น่าเชื่อมันอร่อยเหมือนกันนะครับเนี่ย Mua Mark แม่งโคตร create เลยนะครับอันดับแรกนะครับเราต้มเส้นก่อน นะครับพอเราต้มเส้นขึ้นเสร็จปุ๊บเราก็เอาเครื่องปรุงใส่ลงไปพอใส่ลงไปเสร็จปุ๊บนะครับเราก็ใช้นี่เลยครับเนื้อปลาเห็นว่า Mua Mark เนี่ยหั่นมาชิ้นใหญ่จริงๆไม่ใช่อะไรมากนะครับมันไม่มีเขียงครับเพราะงั้นปลาที่ Mua Mark ซื้อมาแบบสดๆเนี่ย Mua Mark ต้องแล่แบบไม่ใช่เขียงครับนั่นคือหั่นแบบพิเศษ ส่วนหั่นยังไงคงไม่ขอพูดนะครับมันอุบาทมากเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูด้วยแต่แน่นอนครับว่าพอหั่นมาแล้วต้มมาเสร็จนะครับมันน่ากินจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นปลาหมึกตัวอ้วนแล้วก็ปลาตัวแน่นนะครับนี่คือสิ่งที่ Mua Mark เนี่ยทำมาโดยที่ไข่ว่าแม่งไม่ยอมเปิดไฟไม่มีไฟแห่ง Mua Mark เลยนะครับ ที่นี่ไม่มีไฟนะครับเพราะงั้นต้องเตรียมให้พร้อมและตอนนี้นะครับก็ถึงเวลาในยามเช้าแล้วนะครับที่ทุกคนเนี่ยอยากจะมาเฝ้าดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะครับซึ่ง Mua Mark ก็เป็นหนึ่งคนครับที่อยากนอนครับไม่ได้อยากดูพระอาทิตย์ขึ้นแต่อย่างใดแต่ว่ามิสซิส Mua Mark ก็ถีบ Mua Mark นะครับบอกว่าเฮ้ยตื่นมาเที่ยวเว้ยเฮ้ยไม่ใช่มานอนเว้ยโอเคตื่นก็ตื่นมาโอเคครับเพราะงั้นก็ตื่นมาชมพระอาทิตย์ยามเช้านะครับเพราะว่านี่คือไฮไลท์สุดๆเลยนะครับที่นักท่องเที่ยวทุกคนเนี่ยอยากจะมาแล้วก็มาเฝ้าดูพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าเพราะงั้นเพื่อไม่เป็นการไม่ขัดใจเดี๋ยว Mua Mark จะถ่ายให้ทุกคนดูแบบง่ายๆชัดเจนแบบสวยๆกันเลยทีเดียวครับผมว่ามันสวยแค่ไหนนะครับกับการนั่งหลับในช่วงยามเช้านะครับ Mua Mark ไม่ได้นั่งดูนะเผลอหลับไปแต่มีกล้องครับเพราะงั้นมันก็เลยได้เก็บฉากดีๆนี้มาให้กับทุกคนนั่นเองครับ ลืมไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับอย่าเอาหมูขึ้นมาเด็ดขาดนะครับไม่งั้นเราอาจจะถูกขับไล่ออกจากที่นี้ได้นะครับเพราะที่นี่คืออิสลามนะครับเพราะงั้นเอาไก่เอาอาหารทะเลมาทำได้ครับยกเว้นหมูห้ามไม่เห็นเลยนะครับเป็นความโชคดีของ Mua Mark นะครับที่ Mua Mark รีบเก็บเต็นท์นะครับฝนตกยามเช้าหลังจากที่เราดูพระอาทิตย์ขึ้นไปสักระยะหนึ่งนะครับซึ่งฝนตกกำลังพรำๆเลยครับทำให้ตอนนี้นะครับหมอกคลุ้งไปหมดเลยนะครับและตอนนี้ Mua Mark ก็ทำการสั่งอาหารเช้านะครับด้วยความฟินนะครับเพราะเราได้เก็บเต็นท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่สำหรับท่านอื่นที่ยังไม่เก็บเต็นท์อันนี้ลำบากแน่เลยครับต้องเข้าไปหลบในเต็นท์อีกรอบหนึ่งและแน่นอนครับว่าอาหารที่นี่อร่อยมากนะครับกะเพราทะเลครับไม่น่าเชื่อว่าจะได้กินบนเขานะครับและพอเมื่อทานเสร็จแล้วครับท้องฟ้าก็เปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับทำให้ Mua Mark รู้สึกว่าที่นี่เนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่เราจะได้เห็นหลายๆบรรยากาศนะครับที่เป็นความสวยงามและแบบธรรมชาติมากๆเลยใครที่ได้มานะครับจะต้องมาเก็บภาพให้ครบนะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศยามเช้ายามกลางวันนะครับยามตอนเย็นนะครับแล้วก็ยามค่ำคืนนะครับและนี่คือ360องศานะครับทำให้เราเห็นบรรยากาศทั้งหมดนะครับที่สวยมากๆเลยและตอนนี้ Mua Mark กำลังเดินทางไปอีกที่หนึ่งนะครับเป็นที่ที่มีชื่อเสียงนะครับแล้วก็ทางขึ้นเนี่ยก็ลำบากไม่แพ้กันนะครับเพราะว่าชันมากๆเลยทีเดียว แต่ว่าณตรงจุดนี้นะครับก็มีรถให้บริการนะครับโดยค่าบริการจะอยู่ที่50 บาทนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเวลาที่เราเดินทางขึ้นไปตรงนี้นะครับตรงนี้เราเรียกว่าเสม็ดนางชีบูทีคนะครับซึ่งแน่นอนว่ารูปแบบของการพักผ่อนเนี่ยจะแตกต่างจากของที่เมื่อกี้นะครับที่เป็นจุดชมวิวของเสม็ดนางชีนะครับเพราะว่าทางจุดนี้เนี่ยจะเน้นในเรื่องของความสะดวกสบายที่มากขึ้นนะครับก็คือแบบเป็นบ้านพักที่หรูมากขึ้นนะครับแล้วก็แน่นอนว่าตามมาด้วยค่าใช้จ่ายที่อาจจะต้องสูงขึ้นนิดนึงด้วยเพื่อแลกมากับความสะดวกสบายนะครับแต่ตรงนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์หนึ่งเหมือนกันนะครับที่คนส่วนใหญ่มักจะเดินทางขึ้นมานะครับเพื่อมาทานกาแฟนะครับและชมวิวบรรยากาศที่แตกต่างจากอีกจุดหนึ่งนะครับเพราะงั้นเนี่ยคนที่เดินทางมามักจะเดินทางมาทั้ง2จุดนี้นะครับทั้งที่จริงๆแล้วมันอยู่ใกล้กันนะครับแต่ว่าบรรยากาศที่เราจะมองเห็นเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันนะครับซึ่งทำให้กลายเป็นจุดท่องเที่ยวที่นิยมมากๆเลยและคนหลายๆคนก็ชอบเดินทางที่จะขึ้นมากันนะครับและตอนนี้ Mua Mark ก็กำลังเดินทางขึ้นมานะครับบอกเลยครับว่าแตกต่างนับตั้งแต่ตอนทางขึ้นมาเลยนะครับรวมที่จอดรถด้วยเพราะตรงจุดนี้นะครับมีจุดที่ถ่ายรูปแปลกๆนะครับที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อให้เราได้มีโอกาสในการเก็บรูปสวยๆนะครับ นะอย่างตรงจุดนี้นะครับเราเรียกว่าลังนกหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจครับเป็นกลมๆนะครับที่เราจะสามารถส่องเห็นภูเขานะครับคนส่วนใหญ่ก็จะนั่งตรงนี้กันนะฮะMua Markก็เก็บภาพสวยๆนะครับในอีกมุมมองนึงนะครับที่ให้บรรยากาศแตกต่างจากตรงจุดชมวิวเสม็ดนางชีนะครับตรงนี้ดูลักษณะเหมือนกับถ้าเราได้กินกาแฟแล้วห้อยขาตรงนี้นะครับหรือนั่งตรงนี้มันจะมีความรู้สึกที่ฟินมากๆเลยนะครับนี่ก็คือ Mua Mark เนี่ยอยากจะลองมาทำดูเอาละครับเดี๋ยว Mua Mark จะนั่งตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าบรรยากาศเวลาถ่ายรูปติดกลับมาจากตรงนี้นะครับมันแตกต่างจากตรงจุดชมวิวเสม็ดนางชีอย่างไรมั่งมันให้ความเรียวแล้วก็แบบ เหมือนพักผ่อนจริงๆอะครับมันจะเป็นคนละแนวกับการกางเต็นท์นะครับมันจะคนละแนวกับการที่เรานั่งพักผ่อนแบบนั่งกระต๊อบนะครับแบบนั่งกระต๊อบนอนกระต๊อบอะไรแบบนั้นเลยนะครับอันนี้คือให้ความแตกต่างอีกแบบนึงเหมือนมาท่องเที่ยวมากกว่าเอาใช้คำนี้ละกัน นะครับนี่คือข้อแตกต่างกันแต่ว่าแน่นอนครับว่าบรรยากาศนี้มันก็ให้ความรู้สึกของเราที่ รู้สึกว่าเรามาเติมเต็มพลังของธรรมชาติจริงๆเลย เครื่องดื่มที่นี่นะครับก็จะอร่อยนะครับแล้วก็มีความทันสมัยมากนะครับเหมือนกับเราอยู่ในตัวเมืองเลยนะครับไม่รู้ว่าเขาใช้ลักษณะของการผสมผสานแบบเครื่องดื่มยังไงนะครับแต่ว่า Mua Mark ได้ชิมแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าที่นี่ก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในเรื่องของการทำเครื่องดื่มจริงๆนะครับแล้วก็นี่คือวิวต่างๆนะครับที่ Mua Mark ได้ขึ้นไปถ่ายรูปนะครับแล้วก็เก็บบรรยากาศมานะครับอย่างตัวนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับคือรังนกเนี่ยเราจะเห็นในเรื่องของความกว้างนะครับของการมองเห็นแบบลึกลงไปด้านล่างนะครับเราจะเห็นเป็นเหมือนทะเลหมอกเลยนะครับ อย่างที่ตอนนี้ Mua Mark ดูนะครับตอนนี้พยายามจะทำท่าแบบเอานิ้วจิ้มภูเขานะครับเพราะว่ามันแบบเป็นอะไรที่คนขึ้นมาแล้วต้องทำท่านี้กัน Mua Mark ก็ไม่เข้าใจ Mua Mark ขึ้นมาก็ต้องทำด้วยเหมือนกันนะครับ <laughs> ตอนนี้จิ้มภูเขานะครับ <laughs> เหมือนไหมครับเหมือนไหมครับเพราะงั้นอย่าลืมนะครับถ้าเดินทางมาแล้วอย่าลืมเก็บซีนต่างๆเหล่านี้ด้วยนะครับมันเป็นซีนที่น่ารักน่ารักนะครับแล้วก็เก็บเอาไปเนี่ยแล้วก็โชว์ในพวก Facebook และตอนนี้ Mua Mark ก็กำลังกลายเป็นตากล้องจำเป็นนะครับให้กับท่านคู่รักคู่หนึ่งนะครับที่บอกว่าเห็น Mua Mark ทำแล้วอยากลองทำบ้างได้ครับจัดไปให้ครับงั้นมาเลยครับเดี๋ยวถ้าคุณหันหลังปุ๊บเผลอปุ๊บ Mua Mark วิ่งเลยครับมือถือที่อยู่ในมือ Mua Mark นี่น่าจะเป็น iPhone นะครับน่าจะขายได้อยู่เหมือนกัน <laughs> เห็นไหมครับมีหลายๆคนนะครับที่ทำท่าเหมือนกับจับภูเขาได้นะครับหรือว่าจิ้มภูเขานะเหมือนที่ Mua Mark ทำเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในโซนที่เป็นเครื่องดื่มกันดีกว่าครับที่ Mua Mark บอกว่าอร่อยมากนะไปดูกันตรงจุดนี้นะครับเป็นโซนร้านอาหารนะครับแล้วก็เครื่องดื่มนะครับเราสามารถที่จะทานอาหารก็ได้นะครับหรือว่าเป็นเครื่องดื่มก็ได้สำหรับในเรื่องของราคานะครับก็เป็นราคา standard นะครับที่อยู่ในตัวเมืองนะใช้คำว่าอยู่ในตัวเมืองนะเหมือนแหล่งท่องเที่ยวและตอนนี้นะครับสิ่งที่ Mua Mark ทำนะครับแล้วก็ทานก็คือชุดข้าวเช้านะครับก็คือข้าวต้มนะครับอย่างตอนนั้นก็คือกินกะเพราปลาทะเลไปนะครับแต่ยังไม่อิ่มนะครับ <laughs> มาทานเป็นข้าวต้มที่นี่นะครับซึ่งให้กุ้งตัวใหญ่มากนะครับแล้วก็ตามด้วยตัวของกาแฟกลิ่นกุหลาบนะครับที่ Mua Mark ได้ทานเข้าไปเขาบอกเป็น signature ที่นี่เลย Mua Mark ก็เลยต้องลองดูนะครับหลังจากที่ทานอาหารจนอิ่มแล้วนะครับแล้วมาเก็บบรรยากาศกับภาพต่างๆนะครับรวมกันทั้งสอง ทิวทัศน์หลายแบบนะครับทั้งสองส่วนเลยนะครับทำให้ Mua Mark รู้สึกว่าทั้งสองที่นี้คือที่ที่น่าเก็บมากๆสำหรับการเดินทางมาท่องเที่ยวเสม็ดนางชีณวันนี้ครับซึ่งแน่นอนว่าภาพต่างๆที่ Mua Mark เก็บมาก็เอามาแบ่งปันกับทุกคนที่ได้ชมคลิปนี้ของ Mua Mark นะครับอย่าลืมนะครับถ้ามีวันหยุดดีๆนะครับอย่าลืมพักผ่อนกางเต็นท์นะครับและเดินทางไปที่เสม็ดนางชีอย่าลืม2ที่นี้เลยนะครับจุดชมวิวเสม็ดนางชีกับเสม็ดนางชีบูทีคนะครับ2ที่นี้จะทำให้ทุกคนเห็นถึงความฝันและธรรมชาติที่ซ่อนอยู่ภายในประเทศของเรานะครับอย่าลืมแวะมานะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ Mua Mark ด้วยนะครับสวัสดีครับ